มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนศาลปกครองสูงสุด ยกคำร้องบิ๊กโจ๊ก ไม่ทุเลาคำสั่งออกจากราชการไว้ก่อน 16 ธันวาคม 2567 ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่ง ในคดีหมายเลขดำที่ฟฟัน 117/2567 ระหว่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ผู้ฟ้องคดีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ 1 คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจที่ 2 นายกรัฐมนตรีที่ 3 ผู้ถูกฟ้องคดี ซึ่งมีผู้ฟ้องคดีมีคำขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการไว้ก่อน คำวินิจฉัยยกอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 และประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องให้ข้าราชการตำรวจพ้นจากตำแหน่ง และผู้ฟ้องคดีมีคำขอให้ศาลมีคำสั่งทุเลาการบังคับ ตามคำสั่งตามปกครองที่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการไว้ก่อน คำวินิจฉัยยกอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 และประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้ข้าราชการพ้นจากตำแหน่งศาลปกครองสูงสุด โดยที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า การที่ศาลจะมีคำสั่งทุเลาการบังคับตามกฎหรือคำสั่งการปกครอง จะต้องเข้าเงื่อนไข 3 ประการประกอบไปด้วย คำสั่งน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย นั้นคือคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ให้ผู้ฟ้องคดีมาปฏิบัติราชการสำนักงานนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เป็นการแต่งตั้งข้าราชการ ซึ่งสังกัดกระทรวง เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีมีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรงตามที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนและศาลอาญาได้ออกหมายจับ ผู้ถูกฟ้องที่ 1 จึงเป็นผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้ฟ้อง เมื่อวินิจฉัยเงื่อนไขว่าคำสั่งสำนักตำรวจแห่งชาตินั้นเป็นเหตุแห่งการฟ้องคดีไม่น่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงไม่ครบองค์ประกอบในการที่ศาลจะมีคำสั่งทุเลาการบังคับตามศาลปกครองตามคำสั่งของผู้ฟ้องคดี และเงื่อนไขประการที่ 3 ที่ว่าการทุเลาบังคับตามคำสั่งกล่าวเป็นอุปสรรคแก่การบริหารของรัฐหรือแก่บริการสาธารณะหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำสั่งยกคำขอทุเลาการบังคับตามคำสั่งศาลปกครองตามคำขอของผู้ฟ้องคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ